เราเป็นศิลปินรับเชิญเราก็อยู่เต็นท์เราตัวเนาะ เขาก็มีเต็นท์ส่วนตัวศิลปินรับเชิญไหม
ป้าลูกแป้งรวย
อหย่าง
โอ้มันมาหวัดดีหัวหน้าวงบอก
ไม่เห็นลายมือมันมา
กำลังจะมาตรวจจับก่อน วันนี้มันทั้งทรายทั้ง
เออ
มันจะเป็นโดดเตียงมันเจ็บขา
โอ้ยเป็นตะปาดท้องอ่ะ
อีช้าคู่อีเฉากล้วย
อันนั้นนะแม่มก ปาดท้องออกแล้วก็พีปี
พี
ใจเบิร์ดมันมาหลังเต้นเขา
เพื่อนว่าแมว
ไม่ฉี่วะ
ใช่
จะไปขี้แต่ว่าเดินเดินไปที่เต็นท์บอสเนี่ยนะ ว้าว
มาบัดดี
มาหวัดดี
มาบัดดี มันไม่เห็นนานแล้ว ทำการคือหนึ่งคน
พ่อ ไปแล้ว ไปแล้ว
แม่แก้มอยู่พี่
ได้ยินเสียงเพลงดังวอนวอนมาจากลมใจ
เอาเป่าเป่าเขาจะล่ำใส่
โอ้ยหอยบ่
กระดูกใจค่ะ
ซ้อมวันนี้แมงเยอะมากเลยเนาะ
ตายสิ
ไปมากินออม
พี่หมอนขนาดเสียงไม่มีเลย
เอากินอย่าง
ไก่กินบักหอยพวกมันจะยาวกว่านี้
เอาจุ๊บ จุ๊บวันนี้จุ๊บ
จุบ
อันนั้น
กินข้าวแรงครับหนึ่งสองสาม โอ้ย พอดีเลยวะ
พอกินสันบอก รีวิวแน่
ไก่แซ่บแซ่บโคตรจะบ้างสิล่ะ
กินข้าวอร่อยมากเลยมีเสียงโคงเสียงแคน
จะบอก เออมันเข้มแน่ ใส่ของหลายๆ
เข้มเหนือเข้มประแดกก่อน
แม่น ประแดกมันแซ่บก็เลยใส่ไปอย่าง
แม่ทำประแดกก่อนได้อะไร
เพราะว่า บ่ได้
พี่แซน
กินข้าว
สูบบ่ค่อยสูบค่อยแก้เนี่ยคือการบริหารปอดความ
แม่ เป็นลมได้เป็นลม
บ่ขึ้นมันบ่ขึ้นไปเมื่อย
ปอดและหลอดลม
ไปเมื่อยนะสูบ
เราต้องถามแล้วว่า
เมื่อยนะสูบ
แต่ว่ากูหัก
เนี่ย
เราต้องถามแล้วว่าเราเอามาขังเนี่ยเด็กจักมือแล้ว จ้า แม่เป็นพระเองค่ะ
เขาซื้อมา
อ๋อเขาซื้อมาจากจ้าพยา ก็ไปส่งแม่ลูกในเสา
บ้านนั้นบ่มีหวยดอก
ตลาดลูกงานตลาด ข้างตลาดปลาก็เลยอ่ะเอามาความของร้านขายไม่ได้กิน
เนี่ย นี่ก็สิเยี่ยม
แม่
มันผ่านพยักด้วยเหรอ
แต่พิเศษ
เนี่ยเดี๋ยวยายเราเป็นคนคั่วไก่ไหนเราเป็นมือสั่ง
หมอลำครั้งแรก
เนี่ยไก่
20 กุมภาพันธ์
แม่แก้มแก้ม
ก้อย
แม่น้องอัน
จะซื้อ
บ่แม่น
แล้วเพื่อนมายังเกาะ
ฮะ
หนูทำอะไรให้
ไปโรงเรียนไปโรงเรียน
ใช่จ้ะ
วันเด็กกู้อะไรกู้ไก่เอาตัวแทนออกไปตอบหน้าสั้น
ไปวันนี้ลูกเจ้า
ใครมาตอบคำถามหน้าชั้นหน่อยหน้าชั้นหน่อยก็ว่า
หน้าสั้น
ออกไปเขาก็ว่ากันตอบเราจะทำความดีอะไรให้กับพ่อกับแม่ให้เราชื่นใจนะเขาก็ตอบ
กินไป
ทำการบ้านทำกับข้าว
เออ
วัดใครทำการบ้านเนี่ยทำช่วยเออ แล้วเพื่อน ลิ้นเหล้าให้ลิ้นเหล้าให้ยากครับ จือเนาะน้ำมันป่าดเหรอครับสุมือ ลิ้นเหล้าให้ยากครับ หายล้างเต็มเลย เอากับบังหลาลิ้นลีแม่มานะ
ควายลิ
เมื่อนาคู่กับสิว่าไม่ได้คู่แล้วแม่
โอ้ยไปบ้านว่าหันหลังกูว่าบ้างเรื่องรู้เรียง
กินยังไง
กินบักหอยไหม
กินแบบหอย
เอาเลยลูก
หอยจุ๊บเหรอครับ
แม่เด็กหน่อยเว้ย
อ๋อ
ว่าเป็นคนหุ่มเยี่ยงกันซะเด้ตลกม้าไม่บ่จ้ะ
เยี่ยม ดอกนี้แม่ขายหลังเลย ตลกว่าไงปะคะ
เอาพี่แก้มพี่แก้มไปแล้วหญิง ไปแล้ว
เราแผ่ทางไว้เสียบเลย
มาเถอะแม่
เก็บเราแผ่ทางไว้เสียบ
มาเถอะแม่
นี่แหละมันเป็นน้ำมันมันนั่นมาเราไปงานจริงๆนะ ห่วงว่าเงาหามันนั่น
สเปคบ่น่ะยายกุ้ง
ไผ่ บ่ มักมองเดียวคือผัวเขา
เอาไว้เป็นกูจิน
กายเห็นอย่างเราบอก
เอาไว้เป็นกูจิน
กายเห็น
ไปเห็นยังไปแก็บ
ว่ามันจิน
เดี๋ยวไม่ต้องถามแม่ก่อน
เอาเคยวาดฟัน
แบบหลังว่าดิหนึ่ง
เป็นตัวตลก พ่อย่าเวลาขับรถบ่งงเหงาหาวนอน
เอาไปอีหลีติ เอาน้ำกันก่อน
ว่าละ โอ้เงินแม่
โอ้
รับผิดชอบให้นำเด้อ
เพิ่นบ่เอาแล้วแหม
ไม่ได้ข่าวยูทูบเบอร์ก็เนี่ย
เพิ่นบ่เอาแล้วแหม
อันนี้บ่แม่นบ่ได้ค่ะแม่ยก
เอาทำถามมาก็ได้ว่าเอามันไม่เงินเสียบเลยตี
ไอ้เจ้าแม่
เอา มาเลยบอก
อุ้ยหลักฐานเต็มเต็มหลักฐานเต็มเต็มบ่เห็น
ปล่อยไปเข้าป่าแล้ว
ลาฮักใส่ต้มกินเมื่อแล้วงูห่อนั่นเป็นตัวประหลาดเห็นให้คนนั้นผู้นี้ผิดกัน
มาสั่งมา
นี่บอก
แหม กูก็มั่นใจนางลงฟับคักเนาะมึง มดแดงไฟตัวนี้
อยากเอา
มันก็จะเป็นปีกตัวนี้บัดนี้
อันนี้อันนี้แม่ไม่รู้
เกินไปหรือเปล่าเบียร์ ก็สิปานนั้นโพด มือหนึ่งแหนมือหนึ่งถ่ายคลิปแหมบ่ได้สนใจแบบ เออว่าไปเลย ให้ต่อให้ก่อนแล้ววะ เบียร์บอกต่อให้ก่อนวะ